ใช้ในการเขียนภาค reading เปิดกล้องยังจ๊ะ อ่ะ ทีนี้สมมติว่าเรามี topic ว่าถ้าไม่มีเน็ตใช่ไหมจะใช้ชีวิตอย่างไรใช่ไหมทีนี้ครูต่อก่อนที่เธอจะมาหัวข้อย่อยคือ main idea ที่จะเป็นหนึ่งสองสามต่อไปเนี่ยเธอจะต้องเกริ่นนำก่อนอ่ะลากมา topic เธอ topic คือสมมติว่าไม่มีเน็ตไม่มีเน็ตสมมติบอกว่าไม่มีเน็ตแล้วจะตายใช่ไหมเกริ่นอันนี้คือเกริ่นนำนะเนื้อหาอาจจะไม่เกี่ยวกับความเป็นจริงนิดนึงไม่มีเน็ตแล้วจะตายจะตายตายแน่ๆ <chuckles> ทีนี้เราก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่า 1 2 3แบบนี้หนึ่งสองสามก็คือหนึ่งสองสามอีหัวข้อย่อยของเธอเนี่ยเนื่องจากว่าอะไรเราช่วยชีวิตจะตายเพราะอะไรอะไรนิ้วล็อกนิ้วล็อกอาจจะเนื้อหาอาจจะปัญญาอ่อนนิดนึงนิ้วล็อก
เป็นใบ้
เป็นใบ้
หูหนวก
เป็นใบ้เอาอันสุดท้ายเอาร้ายแรงสุดเอาอะไรดี
พิการทางขา
เกมไม่ไปเลี้ยงสมองเกมไม่ไปเลี้ยงสมองสมมติว่าเกมคือสารอาหารชนิดหนึ่งที่มนุษย์ต้องการเกมไม่ไปเลี้ยงสมอง
อ่าฮะ What if อ่ะ What if What if
เออ what if what if ทีนี้สมมติว่าอันแรกเธอย้อนกลับมาทีนี้อันนี้คือเกริ่นนำของเธอใช่ไหมมันจะได้เนื่องจากว่าไปได้ประมาณ3 ถึง 4ประโยคอันแรกมี3 ถึง 4ประโยคถึงห้าก็ยังได้ถ้าเวิ้นเว้อนี่หกเลยคนเวิ้นเว้อเนี่ยแบบครูเนี่ยได้ถึง7 ถึง 8เลยประมาณนั้น
คุณไม่รู้ไม่ได้คำศัพท์แบบผมทำไงอะ
เธอต้องลองเขียนดูก่อน เราไม่จำเป็นต้องได้คำศัพท์ทุกคำสมมติว่าเธอ what if แล้วเธออยากเขียนคำนี้เธอก็เขียนคำนี้ใส่คำนี้เป็นภาษาไทยเลยเขียนการเขียนก่อนที่จะพิมพ์อ่ะจะทำให้เราหัวสมองเล่นแล่นกว่าการพิมพ์ไปเลยเว้นแต่ว่าเธอจะใช้แป้นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ดีดแล้วพิมพ์กับจอใหญ่เธอจะรู้สึกได้ถึงพลังกลุ่มพลังของนักเขียนมันจะเสียงเงี้ยเออนั่นแหละซึ่งฉันเป็น แต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมคนอื่นอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบทำลายข้าวของเหมือนกับครูนะคะต่อมาทีนี้หัวข้อที่หนึ่งพอเราเกริ่นมาใช่ไหมว่ามันจะตายเพราะอะไรอันแรกคือนิ้วล็อกนิ้วล็อกเราก็ใส่ไปเลยเนื่องเธอก็ย่อหน้ามาเธอก็อาจจะ first อย่างแรกนิ้วล็อก first
นิ้วล็อก
นิ้วล็อกนิ้วล็อกแล้วเธอก็ต้องมีอะไรนิ้วล็อกนี่คือ main idea ของ paragraph ที่หนึ่งต่อมาคือเธอต้องมี key information นิ้วล็อกเนื่องจากว่าอะไรเซลล์นิ้วตายเซลล์นิ้วตาย
พอเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต
เซลล์นิ้วตายเพราะขาดไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต
อืม
เซลล์นิ้วตายก่อนแล้วทีนี้ประโยคต่อมา1.2เพราะขาดไฟฟ้าที่เชื่อมต่อจากอินเทอร์เน็ต อ่ะเสร็จปุ๊บเธอก็มาสรุปเธอก็ได้แล้วใช่ไหมเธอได้อะไรเธอได้นิ้วล็อกคือ main idea อันที่สองคือ เซลล์อะไร support นิ้วล็อกก็คือนิ้วล็อกเพราะว่าเซลล์มันตายใช่ไหม
เซลล์ ไม่มีเน็ตอ่า
เซลล์มันตายอันที่สาม support detail ไปอีกว่าที่เซลล์ตายนี่เพราะว่า นิ้วไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เออนิ้วเซลล์นิ้วเลยตาย
อืม
แล้วเธอก็มาสรุปปิดว่า ดังนั้นนิ้วล็อกจึงเป็นสาเหตุ ดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุว่า ถ้าเราไม่มีเน็ตเราจะตายหนึ่งแมตช์
อ่า
อันที่สองมาเป็นใบ้ไหนเธอเป็นใบ้เป็นใบ้เพราะยังไงไหนลองคิดสิ เป็นใบ้เพราะอะไร
เป็นใบ้เพราะว่าไมค์ที่ใช้เชื่อมต่อกับเน็ตนั้นไม่มีเน็ตให้ใช้
อันนี้อธิบายเยอะเกินไปเป็นใบ้อันที่สองก่อนก็คือ main idea เป็นใบ้แล้วก็2.1เป็นใบ้เพราะอะไร
เพราะไม่มีปากคุยกับเพื่อนทางเน็ต
ไม่มีปากคือเพื่อนทางเน็ตไม่มีปาก ไม่มีปาก คุยกับเพื่อนทางเน็ต กับเพื่อน ทางเน็ต
ผมว่าพี่แต่งนิยายได้เรื่องหนึ่งเลยนะเนี่ย
อ่ะต่อมันต้องมีต่อไม่มีปากคุยกับเพื่อนทางเน็ตเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร ก็อาจจะเป็น2.2ก็คือเป็นตัวนี้ละเป็น support detail ก็คือเนื่องจากสมมติบอกว่าไม่มีปากคุยกับเพื่อนทางเน็ต ก็ต่อเลยว่าที่ไม่มีปาก ไม่มีปากคุย กับเพื่อนทางเน็ตปากคุยกับเพื่อนทางเน็ต กับเพื่อน ทางเน็ตเนี่ยเพราะกล้ามเนื้อปากไม่ได้ใช้เออ
ใช่ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต
พอกล้ามเนื้อปากไม่ได้ใช้นู่นนี่นั่นปุ๊บเสร็จเธอก็ต้องมาปิดสรุป อืม เธอพอกล้ามเนื้อปากไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้มันยังมีอีกอันนึง คือสรุปว่าดังนั้นเพราะกล้ามเนื้อปากไม่ได้ใช้จึงเป็นสาเหตุว่าไม่มีเน็ตแล้วเราตุย ต่อมาอันที่สาม เกมไม่ไปเลี้ยงสมองเกมไม่ไปเลี้ยงสมองอันดูรายการร้ายแรงมากเกมไม่ไปเลี้ยงสมองปุ๊บอันนี้ก็คือ3.1ใช่ไหมเกมไม่ไปเลี้ยงสมองเสร็จปุ๊บต่อมา3.2เนื่องจากว่าสมองต้องการเกมหล่อเลี้ยงแต่ว่าเกมไม่ไปเลี้ยงทำให้เซลล์ตาย
ใช่
แล้วก็ต่อมาอีกว่าเซลล์ตายเพราะ ไม่มีเกมไปเลี้ยงสมองที่เพียงพอทำให้พัฒนาการอะไรก็แต่งไปเสร็จก็ปิดสรุปด้วยว่าเนื่องจาก เซลล์เกมไม่ไปเลี้ยงสมองดังนั้นเป็นสาเหตุให้ตุย แล้วพอเวลาสรุปก็คือเธอก็บอกว่า มนุษย์เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมนุษย์จะตายเพราะ เธอก็ไล่มาเลยเอาหนึ่ง สองสามไล่มา ดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้ จบ อันนี้แบบสั้นแต่ถ้าเราจะเวิ้นเว้อต่ออีก ก็แล้วแต่
ไม่น่าไปไกลได้ขนาดนี้
อ่ะ